รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
Best International Travel and Agency
สายการบินนกแอร์ We Fly Smiles
ซินเจ้าเจอกับพี่บุ๋มกับเจมอีกเช่นเคยครับกับรายการบันทึกท่องเที่ยวนั่นเองวันนี้อาจจะเห็นการแต่งตัวของพวกเรานะครับผมมีสีสันสดใส
Xin chào ค่ะ ชมพูฟ้า
ทำไมเลยครับทำไมเลยครับพี่บุ๋มวันนี้เราจะไปยังไง adventure หรืออะไรฮะ
วันนี้เราก็จะมีทั้งผจญภัย
ผจญภัยก็มา
เออแล้วก็มีทั้งไปหุบเขาแห่งความรัก
หุบเขาแห่งความรักก็มี
โอ้แล้วบรรยากาศโรแมนติกแบบนี้เนาะ
โอ้ยในมาทั้งทีเราก็มา
ค่ะ
enjoy นะครับผมซึ่งแน่นอนเราอยู่ที่เวียดนามใต้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่บุ๋ม
เราอยู่ที่ดาลัด
ดาลัดใน
เมืองดาลัดนะคะ ก็ถือว่าเป็นเมืองที่เอ่อโรแมนติก
นะฮะ
แล้วก็เวลามีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี
ใช่ครับก็สังเกตได้นะครับว่าลมพัดเย็นคอยให้รู้สึกสบายนะฮะอากาศดีมากไม่น่าเชื่อว่าพอขึ้นมาบนภูเขาอากาศของที่เวียดนามใต้หรือที่เมืองดาลัดเนี่ยจะดีขนาดนี้
ใช่
เดินได้เรื่อยๆถ้าลมดีแบบนี้นะฮะ
และที่สำคัญที่นี่นะคะ ก็เป็นเมืองยอดนิยมของนักท่องเที่ยวนะคะ จากหลาย ๆ ประเทศ
อือฮึ
โดยเฉพาะประเทศบ้านเขาเลยเวียดนามและที่สำคัญประเทศรองมาคือประเทศไทยนี่แหละ
ครับ ประเทศไทยก็มาเที่ยวเยอะจริงๆอ่ะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมที่ได้มาเที่ยวที่นี่นะ
ค่ะ
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวลองรีวิวลองพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันซึ่งที่แรกที่เราจะลุยก่อนคือที่ไหนครับพี่บุ๋ม
ที่นี่ก็เป็นกระเช้าเดี๋ยวเราจะไปนั่งกระเช้าชมเมืองดาลัด
อือฮึ กระเช้าเหรอ
กระเช้าซึ่งจริงเวียดนามอ่ะส่วนใหญ่เขาจะขึ้นชื่อเรื่องกระเช้า เพราะว่าไปภาคเหนือก็นั่งกระเช้า
ฮะ
ไปภาคกลางก็นั่งกระเช้า
อ่า
อันนี้มาภาคใต้ก็นั่งอีกกระเช้า
กระเช้าครับผมแหมหลายกระเช้าเหลือเกินอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวิวของรอบทิศทางตรงนี้ของบนเขาภูเขานี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
จริงๆชอบความ
มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่พอมันมีแบบ
เปิดเมืองของเขาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่บ้านเขาคือเวียดนามเนี่ยมาแล้วคุณได้ทุกอิริยาบถจริงๆได้ทุก ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติทันสมัย
มันครบอ่ะ อืม
แล้วอากาศอ่ะโอ้โหคือเราอยู่ใกล้บ้านเราเองนะ
อืมไม่น่าเชื่อว่า
มันมีกระเช้าแบบนี้ด้วยนี่เราก็แบบ
อุณหภูมิมัน ใช่ชอบชอบความแบบ ความฟิวชั่นของทุกๆอย่างนะพี่ผมเนาะ
โอ้โหดูดิบรรยากาศดูดีมากเลยเนาะ ด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นสวนสน โอ้ดูดิแบบว่า ธรรมชาติมากเลยเนาะ
อือหือ
วิวดีเวลานั่งมาก็เห็นบรรยากาศรอบเมือง ด้านขวามือเป็นเมืองด้านซ้ายมือเป็นสวน สวนสน
สวนสวนสวนป่าเหมือนแบบเป็นป่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ใช่เป็นสน
เขาก็แบ่งโซนกันน่ารักดีนะ
สนับสนุนโดย
ข้าวปิ่นเงิน ข้าวคุณภาพสำหรับทุกคนในครอบครัว
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดตังถั่งเช่าและวิตามินซี เอ พลัส คอดี้
คอลลาเจนพลัส กลิ่นโยเกิร์ต ตราเอพลัส
ในเบรกที่แล้วนะครับเราก็ได้ชมวิวบนกระเช้า เป็นวิวทิวทัศน์ของเมืองไปเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็มาสนุกกันต่อแบบธรรมชาติธรรมชาติ
คือต้องบอกก่อนว่าเมืองดาลัดเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่โรแมนติกที่สุดในในเวียดนาม
อือฮึ
แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นเมืองแห่งฤดูใบไม้ผลิชั่วนิรันดร์
บามาพี่ช่วงนี้รันเลยเหรอครับ
ก็คุณดูบรรยากาศเห็นไหม
เออ
อากาศเย็นโรแมนติกไหมมาถึงก็แบบคืออากาศมันดีตลอดทั้งปีเลยนะคะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นเวลามาที่นี่ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงบอกว่าเป็นเมืองที่โรแมนติก
พามามากับคู่รักคู่แฟนหรือไม่ก็ครอบครัวที่นี่น่าจะเหมาะมากๆแต่ที่แน่ๆพี่จะพาผมมาดูน้ำตกใช่ไหม
มีทั้งน้ำตกแล้วก็กิจกรรมมากมายเลยอยู่ข้างในข้างในที่นี่นะคะเขาก็จะมีไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
roller coaster หรือว่าจะเป็นเมื่อกี้เราเห็นมีทั้ง zipline มีทั้งน้ำตกมีกิจกรรมเยอะ
เนี่ยแหละ adventure แบบนี้นี่แหละเป็นสิ่งที่เราสองคนต้องการ
เราก็ต้อง
ความตื่นเต้า
คือวัยวัยพี่ เราอยากอยากเป็นอย่างนี้ไง
อ่าอยากสปอร์ตหน่อยเออ
ไม่เป็นไรเราลดอายุตัวเองได้
อ่า
ให้เราเป็นเด็กหน่อย
อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจนะฮะอ่ะเดี๋ยวตามมาครับว่าจะสนุกแค่ไหนและมีอะไรบ้างครับตามมาครับ เข้ามาก็จะมีความแบบเป็นเหมือนโซนล็อบบี้ของสวนสนุก
มี มีที่ช้อปปิ้งด้วย
นะฮะก็มี
ของขายที่ระลึกเยอะแยะเลยนะคะ
souvenir นะฮะ แล้วก็มีของกิน อันนี้คือต่อแถวขึ้นรถรางใช่ไหมครับพี่บุ๋ม
ใช่ต่อแถวขึ้นรถราง
อ๋อนี่คือมาถึงปุ๊บก็เป็นกิจกรรมให้ก่อนเลยก่อนที่เราจะไปชมน้ำตก
กิจกรรมเลยใช่
อ้าวถ้ากิจกรรมมาก่อนก็ต้องเล่นก่อนสิครับใช่ไหมพี่
ก่อน ที่เดี๋ยวคนน้อยแล้วนะโดยปกติอ่ะ
นะฮะ
มันเยอะกว่านี้เยอะ
ปกติแน่นใช่ไหมอ่าอ่า
ใช่แน่นเลย
โหไงไหนๆก็มาถึงแล้วสักหน่อยแล้วกันครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาเริ่มต่อแถวแล้วที่จะมาเล่น roller coaster ที่น้ำตกดาทันลานั่นเองนะฮะอ่ะดูนะครับคนก็เยอะมากเริ่มต่อแถวกันอ่ะเดี๋ยวเรารีบเข้าไปดีกว่าเดี๋ยวคิวหมดคิว ผิดเรือ อ่า เย้ เอ้ยโอ้ยโอ้ยใครดังกันเนี่ยโอ้ยโอ้ยของผม มาดิ อาจารย์ ลงมาสถานีด้านล่างแล้วเป็นไงบ้างพี่
ชอบมาก
มันได้เรื่องนะ
จริงๆถ้าไม่คนไม่เยอะนะจะแบบวิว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 ลงมาเลยนะ
โอ้ยจริงของพี่ยังมาหลังผมผมยังซิ่งนำให้พี่มีระยะใช่ไหมของผมนี่รถติดเลยดีกว่าติดข้างหน้าเลยดีกว่า
ก็มันก็แต่ว่ามันมันรู้สึกสดชื่นเวลาเราเล่นไปแล้วอากาศมันดีอ่ะมันแบบว่ามันสนุกมันเพลินนะคะ
ใช่ มันได้กลิ่นไอน้ำด้วยและเสียงเริ่มดังแล้วได้ยินใช่ไหมครับนี่คือเสียงน้ำตก
ใช่ เนี่ยน้ำน้ำตกน้ำตกน้ำตก
นะฮะ ดาทันลาอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าความสวยงามตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
ได้
โอ้ย headshot ด้านหลังของเราเนี่ยครับคือความสวยงามของน้ำตกดาทันลานั่นเองนะครับผมที่แปลว่าน้ำตกของคนของที่นี่นั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าก็มีคนเดินเยี่ยมชมเยอะด้วยเหมือนกันนะและคนเวียดนามเองก็มาเที่ยวที่นี่เยอะด้วยเหมือนกัน
มาเที่ยวเยอะมาก
ใช่ครับแล้วก็เขาตกแต่งสวยและแบบเป็นธีมดีอ่ะชอบชอบอ่ะเดี๋ยวเราเข้าใกล้สักนิดนึงว่าเป็นยังไงฮะ นี่เลยครับคือความสวยงามและเป็นธรรมชาติของน้ำตกดาทันลานั่นเองนะครับลองดูนะครับว่ามีน้ำตกที่สวยงามมีดอกไม้คอยปลูกตกแต่งให้คนที่มาเที่ยวชมเนี่ยได้ชื่นใจและสดชื่นกับสีสันที่มีให้รวมถึงป่านะครับที่มีการดูแลรักษาที่เขียวขจีรวมถึงพื้นที่ส่วนตัวของคนที่จะให้รวมตัวกันเป็นหลักเป็นแหล่ง
มีร้านกาแฟ
ใช่
มี roller coaster มี zipline หูบรรยากาศแบบเพียบพร้อมอ่ะ
ใช่ครับมันทำให้แบบว่าผมรู้สึกชื่นชอบน้ำตกที่นี่ไม่ใช่แค่ชื่นชอบที่น้ำตก ชื่นชอบความเป็นสถานที่ที่เขาจัดระเบียบได้ดีแบบนี้นี่คือหนึ่งสิ่งของสถานที่เที่ยวจุดนี้ที่ผมว่าเด่นและดีมากๆของเวียดนามนั่นเองนะครับผมใครมีโอกาสมาต้องมาที่นี่ผมบอกเลยครับว่าจะได้ความทรงจำที่มีสีสันสดใสกลับไปนั่นเองครับ
ค่ะ
แต่เล่นขนาดนี้พี่ผมได้ยินแล้ว ได้ยินแล้วไม่ใช่เสียงน้ำตกนะเสียงท้องร้อง
หิวข้าวปะ
อยู่ข้าง
เขาจัดอาหารรอเราบรรยากาศดีๆสไตล์อยู่ในป่าธรรมชาติ
แบบกินในป่าเลยว่างั้น
อยู่ในป่าเลย
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไงครับว่าเมนูวันนี้มีอะไรบ้างตื่นเต้นเลยอยากลอง
ป่ะ
ไปกันดีกว่าพี่ไป
ค่ะ
ตอนทางนี้ ตามกัปตันไป ซึ่งการกลับขึ้นไปข้างบนนะครับ บอกเลยว่า จะไม่เหมือนกับตอนขาลงมา เพราะเราก็นั่งรถสไตล์เดียวกันกลับขึ้นไปนี่แหละแต่ว่าก็ขึ้นแบบตรงๆไปเลย สบายๆชิวๆดูซ้ายดูขวาชมวิวชมบรรยากาศแต่ตอนขาลงมาเนี่ยโอ้โห มันมากยังติดใจอยู่เลยถ้ามีโอกาสต้องมาฮะฟินมากๆครับที่นี่โดยรวมแบบฟินมากๆ หมดแรงนะฮะคุณผู้ชม
หมดแรง
พอเล่นกันไปเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากฝ่าฟันความหวาดเสียวความหวาดกลัว ทุก
แรงหมดปะ
แรงยังพอเหลือบ้างยังเติมได้แรงอ่ะ
แต่จริงๆอะพี่ชอบมากเลยนะเอ
แต่
roller
adventure แบบนี้ใช่ไหม
ชอบ
โอ้ผมก็ชอบ
เป็นอะไรที่ชอบ
ผมก็ชอบมันเลยจะเลยเค้นใช้พลังมากกว่าพิเศษอ่ะแต่แน่นอนครับผมพอเราใช้พลังกันไปเสร็จเรียบร้อยก็ต้องมาเติมพลังกันหน่อยเมนูที่จัดมาวันนี้ครับพี่ผมบอกเลยก็ถือว่าเป็นเมนูที่ โดดเด่นและแปลก
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคนเวียดนามเขาก็จะทานสไตล์คล้ายจีนอยู่แล้วเนาะ
อืมอืมครับพอ
แล้วก็คนไทยก็มาแบบนี้ก็ก็ก็ทานได้อาจจะรสจืดหน่อยบางคนอาจจะติดพวกน้ำพริกอะไรมาจากทางบ้านก็ได้
ทานได้อยู่ อืม อ่า พกสูตรพิเศษยำคุณแม่
อย่างคุณแม่
ยำคุณแม่
สั่งมาด้วย
สั่งมาด้วยเหมือนกันก็จะชีวิตจะดีชีวิตจะดี
ก่อนมานะคะ
ก็ได้พูดคุยกันและก็สังเกตการเรียบร้อยได้สนุกกันไปเรียบร้อยแล้วรวมถึงทานอาหารของที่นี่เป็นที่เรียบร้อยด้วยขอทานอาหารต่ออีกสักหน่อยแล้วกันแต่ว่าในช่วงหน้าบอกเลยว่าจะเป็นความสวยงามเพราะว่าเราจะไปเจอกันที่ไหนครับพี่บุ๋ม
ทุ่งดอกไฮเดรนเยีย
อืม
สวยมากในดาลัด
ใช่ครับเดี๋ยวลองดูครับว่าในช่วงหน้าจะสวยขนาดไหนติดตามครับกับรายการบันทึกท่องเที่ยวส่วนตอนนี้
นะคะ
ขอหม่ำก่อนนะคะ
Best International Travel and Agency
สนับสนุนโดยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
ร้านยำคุณแม่ อร่อยแซ่บนัว
เข้าสู่ช่วงที่สามครับนำมาลุยกันต่อนะฮะบอกเลยว่าหลังจากที่เราได้ไปเพลิดเพลินกับน้ำตกเสร็จเรียบร้อยทานอาหารอร่อยเติมพลัง
ค่ะ
พร้อมลุยกับ location ต่อไปแล้ว
ที่นี่ก็เป็นหุบเขาแห่งความรัก
ที่เขาเป็นหุบเขาแห่งความรักนี่ผมคิดภาพเลยนะว่าโอ้เวลาใครมาที่นี่จะต้องแบบว่าเดินแบบจูงมือกันเป็นคู่รักกันมาแบบเป็น family เพิ่มความอบอุ่นให้กันและกันแต่จริงๆแล้วข้างในมีกิจกรรมอื่นอีกมากมาย
มีการแสดงของการแสดงของชนเผ่า ที่เขาบอกว่าได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกที่จับต้องไม่ได้ด้วย
อืมนะฮะแล้วก็รวมถึงเมื่อกี้ผมเห็นเดินผ่าน ที่นี่ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่มากๆนะฮะเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับว่าเป็นยังไงบ้างตามมาครับคุณผู้ชม ด้านหลังนี้เป็นจุดที่ทุกคนเขาจะมาถ่ายรูป แล้วก็จะมีการตกแต่งในทุกชั้นที่เราเห็น ถ้าคุณผู้ชมได้มาเที่ยวเองจะเข้าใจแล้วว่ารายละเอียดในการตกแต่งที่นี่เยอะ มากๆเลยทีเดียว
ก็ถึงบอกว่าทำไมถึงเป็นหุบเขาแห่งความรักเนาะก็ดูดิ คือมันโรแมนติกมาก
โรแมนติกครับผม
ส่วนใหญ่คู่รักเขาจะมากัน
คุณรักเข้ามากันครับผมมาสร้างความอุ่นให้กันแล้วกันนะแต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมมาที่นี่จะชอบมากๆเพราะรู้สึกว่าเย็นสบายดีกว่า
เย็นสบาย
นะฮะซึ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินชมกันต่อและแก๊งแก๊งลูกทัวร์เราก็มาแบบน่ารักเดี๋ยวมาถ่ายรูปกับเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เอามาฮะอ่ะเดี๋ยวผมขอเข้าด้วยนะฮะณตรงนี้ครับก็เป็นอีกสวนหนึ่งที่สวยงามมากๆดอกที่เราเห็นอยู่ตรงนี้
เรียกว่าดอกประทัด
มันคือดอก ประทัดก็คือเหมือนประทัดจีนจุดแปะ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 นะครับทรงคล้ายๆกันอยู่สีแดงด้วยเหมือนกันนั่นเองนะฮะซึ่งก็บ้านเราก็มีดอกนี้แต่จริงแต่ว่าอันนี้เขาจัดแบบเป็นสวนอันหนึ่งที่แบบให้เราได้มาถ่ายรูปแบบน่ารักน่ารักเลย
ประทัดจีน เออใช่ บ้านเราก็มี ก็มีจุดหลายจุดที่เราแวะถ่ายเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบถ่ายความสวยงามของดอกไม้
อือฮึ
มีทั้งดอกไฮเดรนเยีย แล้วก็มีดอกประทัดด้วย
อือฮึ ใช่ครับก็มีหลากหลายชนิดเลย ผมเชื่อว่า คู่รักมาจะรู้สึกถึงความหนาวเย็นได้รู้สึกว่าโอ๊ยอยากจะโอบเพื่อเพิ่มความอบอุ่นเหลือเกิน
ค่ะ
ใช่ที่รักไปทางนี้ดีกว่าที่รักไปทางนี้ดีกว่าไปค่ะ
ค่ะไปค่ะ
ซึ่งที่พี่บุ๋มจะพาผมไปดูต่อเนี่ยมันเป็นอะไรครับ
เป็นการแสดงโชว์ของชนเผ่านะคะ ซึ่งเขาก็เตรียมไว้สำหรับต้อนรับรายการเราโดยตรงเลย
อ้าวงั้นรออะไรอยู่นะครับตามมารับชมเลยครับ
ที่รักเปย์ของที่ระลึกให้หน่อยสิ
ได้ครับเดี๋ยวเหมาทั้งร้านเลยที่รักโอ้โหอย่างพี่สบายอยู่แล้ว มาถึงแล้วครับสำหรับสตรีทฟู้ดที่ดาลัดนั่นเองนะครับผมสังเกตรอบๆตัวพวกเรานะครับว่ามีผู้คนเดินเล่นช้อปปิ้งซื้อขนมทานเล่นเดินจีบแฟนอย่าง happy มากมายหลายชีวิตเลยทีเดียว
โอ้โหจีบแฟน แล้วจากโรงแรมมาเราเดินมาก็เป็นตลาดใหญ่เลย
แต่ก็เราโรงแรมเราอยู่ข้างตลาดเลยได้วิวตลาดด้วย
เรา เรามาที่เนี่ยมันแบบเป็นศูนย์รวมคนเยอะมีทั้งขายเสื้อผ้าเมื่อกี้ที่เราเห็นนะ
ครับ
แล้วที่สำคัญคือเรามาเพื่อของกิน
นะ อ่ะเดี๋ยวตามมากันครับคุณผู้ชม คือผมครับนอกจากพวกอาหารหรือของขายแบบง่ายๆที่ผมเห็นเดินตั้งแต่หน้าซอยเนี่ยจริงๆแล้วที่เนี่ยมันมีของ อะไรบ้างไหนพี่ลองแบบ ลองลองยิงมายาวๆให้ฟังได้ไหมพี่มันมีอะไรบ้าง
ก็มีเสื้อผ้า
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าแล้วก็มี โซนขายอาหารปิ้งย่างอาหารทะเลพวกหอยที่เรากิน
ปิ้งย่าง แล้วก็แบบนี้ก็คือทะเลปิ้งย่าง
มีพิซซ่าเวียดนามมีเฝอ
พิซซ่าเวียดนามเฝอ
แล้วก็มีพวกผลไม้อะโวคาโดสตรอเบอรี่
โอ้โหอะโวคาโดสตรอเบอรี่เลยด้วยสตรอเบอรี่ด้วย
ใช่ใช่นะคะก็จะมีมีให้เลือกเยอะมากมายเลย
ว้าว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 
ก็ไม่แปลกใจนะทำไมคนถึงแบบนิยมมาเที่ยวที่ดาลัดเนาะมันเป็นเมืองโรแมนติกสมชื่อจริงๆ
อืม ใช่ครับเป็นเมืองแห่งความรักอย่างที่เขาบอกเพราะว่าเมืองดาลัดเนี่ยเป็น choice หนึ่งที่ดีมากๆนั่นเองและก็ตามเส้นทางที่เที่ยวที่พี่บุ๋มมาจัดให้ในเบส ก็เป็นเที่ยวตามความรู้สึกหมดเลยด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอ้โหชอบมากๆเลย สนใจติดต่อได้ที่ไหนครับพี่บุ๋ม
เข้าไปได้รับชมได้ในแฟนเพจนะคะ Best International นะคะแล้วก็หรือจะเข้าไปชมในเว็บไซต์ best international dot com นะคะทางเราก็มีรายการทัวร์ทั่วโลกเลยโดยเฉพาะเส้นทางที่เรามาตามรอยรายการบันทึกท่องเที่ยวนะคะก็จะเป็นเวียดนามใต้มุยเน่ดาลัดโฮจิมินห์นะคะเรามีเดินทางทุกสัปดาห์เลยค่ะ
ครับ ใช่ครับซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เราก็ขอรับประทานกันอย่าง happy enjoy กันต่อ ยังไงอย่าลืมนะครับรายการบันทึกท่องเที่ยวทุกวันเสาร์สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มทางช่องห้าดูช่องห้ากดหมายเลขอะไรครับหมายเลขห้านั่นเองครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน Xin chào ครั
ซินเจ้าสวัสดีค่ะ
บ
คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับ สภาอาหารริมทางโลก World Street Congress จัดให้สตรีทฟู้ดเมืองไทยเป็นหนึ่งในสามของอาหารที่ขึ้นชื่อมากที่สุด ซึ่งทางธนาคารออมสินก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ จึงเกิดโครงการ จี เอส บี Street Food ขึ้นมา เพื่อพัฒนาและยกระดับผู้ประกอบการธุรกิจสตรีทฟู้ดให้มีความมั่นคงทางรายได้ เพื่อพัฒนาสินค้าและอาหารให้ได้รับมาตรฐาน มีความสะอาดถูกหลักอนามัย รวมไปถึงพัฒนาช่องทางการตลาดที่หลากหลาย และที่สำคัญทำให้เกิดความมั่นคงทางอาชีพมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ร้านน้ำอ้อยคั้นสดครูแหม่ม ขายอยู่ใกล้ๆกับเทศบาลตำบลห้วยงูจังหวัดชัยนาทครับ เปิดร้านมานานหรือยังครับ
ร้านเพิ่งเปิดได้ไม่นานค่ะ
ครับ
ใช่ แล้วก็พอดีว่าเราเนี่ยเห็นโครงการพอดีของทางออมสินกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมที่
ครับ อืม
จะมีเกี่ยวกับโครงการที่จะให้ขายของออนไลน์เป็นตลาดนัดออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ด้วยความที่แม่เนี่ยปลูกอ้อยไว้เยอะอยู่แล้ว เรารู้สึกว่า
ครับ
น่าจะขายได้ก็เลยบอกแม่เราลองไปเข้าโครงการนี้กันไหม
ครับ
แล้วทีนี้ทางออมสินกับทางราชภัฏค่ะเขาก็เลยมาสอนเกี่ยวกับการไลฟ์สด
อ่า ครับ
ขายของด้วย แล้วก็มาสอนวิธีการจัดหน้าร้านว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนี้คือจุดเริ่มต้น
นี่คือจุดเริ่มต้นเลยค่ะ
ในการที่เริ่มทำร้านขึ้นมาถูกไหมครับ
ใช่ จุดเด่นของเราเลยคือการที่อ้อยเราเป็นอ้อยออร์แกนิกเนาะแม่ไม่ใส่สารอะไรทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่
อืม
ใช่ทุกอย่างธรรมชาติ
แบบนี้ถ้าวัตถุดิบเราไม่พอสามารถหาได้ที่ไหนอะครับ
อ๋อเรามีลูกกลุ่มค่ะ
อืม
เรามีเครือข่ายของเราเขาก็จะมาขายเรา
แบบนี้ถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่สนใจอยากจะอุดหนุนเนี่ย ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้าง
สามารถติดต่อได้โดยตรงที่เบอร์หนูเลยเตยนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ห้า แปด ห้า ค่ะ
และที่สำคัญนะครับ ทางร้านของครูแหม่มเนี่ยยังใส่ใจทุกรายละเอียดเลยครับ ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับ ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ถ้าเรามีการปรับตัวที่ดี และมีเพื่อนแท้ที่ดีในการช่วยพัฒนาอย่างธนาคารออมสิน ก็จะยิ่งทำให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้นครับ และสำหรับสตรีทฟู้ดร้านไหนนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมโครงการ จี เอส บี Street Food กับธนาคารออมสินก็สามารถติดต่อมาได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม